เตรียมแก้วหรือเตรียมถ้วยก็ได้นะคะหนึ่งใบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เตรียมกาแฟผงมาหนึ่งช้อน ตามด้วยยาสีฟันนะคะยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะบีบยาสีฟันลงไปค่ะ บีบลงไปความยาวประมาณสักสามประมาณสักสิบถึงยี่สิบเซนนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนนะคะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน ถ้าคนแล้วมันแห้งนะคะมันผสมกาแฟไม่หมดก็สามารถบีบยาสีฟันเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราผสมให้เข้ากันนะคะผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะให้มันเหนียวแบบนี้นะคะ เตรียมกระดาษมานะคะเราใช้ใช้สองช่วงกระดาษค่ะสองช่วงกระดาษแบบนี้นะคะ สองช่วงกระดาษ แล้วเราก็จับช่วงกระดาษม้วนม้วน ม้วนๆนะคะเราก็บิดบิด หลังจากนั้นเราก็เอามาคลุกนะคะเอามาคลุกกับ ยาสีฟันที่เราผสมเอาไว้ ทาให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ เวลาผสมนะคะมันบิดเกลียวอยู่ทำให้ทำให้มันเป็นเกลียวนะคะอย่าให้เกลียวมันคลาย อาจจะต้องเปื้อนมือนิดนึงนะคะ มันก็จะเหนียวเหนียวลักษณะแบบนี้นะคะตรงนี้ที่มันไม่เปื้อนเราก็ทาให้เปื้อนๆ นี่ค่ะเหนียวเหนียวลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเตรียมแก้วเตรียมแก้วมาหนึ่งใบค่ะ เอากระดาษที่เราม้วนเมื่อสักครู่นี้นะคะวางลงไปในแก้ว อ่าวางลงไปในแก้วแบบนี้นะคะ ตามด้วยอบเชยใส่อบเชยลงไปหนึ่งก้าน อบเชยนะคะ เสร็จแล้วเตรียมไฟแช็กมาหนึ่งตัวนะคะ จุด จุดอันนี้ค่ะ จุดให้เป็นควันแบบนี้นะคะ อย่างเราทำงานนะคะ นั่งทำงาน นั่งทำงานด้านใต้โต๊ะนะคะ ยุงมันเยอะ เราก็มาวางด้านใต้โต๊ะคอมเรานะคะ อ่า มาวางด้านโต๊ะใต้โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ ควันมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าจุดไปสักพักหนึ่งถ้ามันดับนะคะ มันดับเราก็จุดใหม่ค่ะ จุดให้มันติดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าบางทีไปเจอช่วงที่กาแฟเปียกๆ มันอาจจะดับได้เราก็จุดใหม่นะคะ จุดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ปล่อยให้เป็นควันไปอย่างนี้นะคะ พอควันมันจุดมาเรื่อยๆ ลงมาถึงตรงอบเชย อบเชยก็จะติดไฟอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็จะเหม็นนะคะ เราก็จุดไปเรื่อยๆค่ะ บางทีเราวางข้างตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นบางทีมันก็มีมด มีแมลงสาบ หรือว่ามียุง เราก็เอามาตั้งข้างตู้เย็น เราทำได้หลายอันนะคะ เราก็วางไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามันดับเราก็สามารถจุดใหม่ได้นะคะ พอไฟลุกมาเรื่อยๆ พอถึงอบเชย อบเชยก็จะติดไฟอีกอันนึง มันก็จะมีกลิ่นเหม็นมากขึ้นนะคะ ของเรานี่จุดไว้นานแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เริ่มไหม้ เริ่มไหม้มาถึง ถึงอบเชยแล้วนะคะ อบเชยตัวนี้เริ่มไหม้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากกลิ่นกาแฟกับกระดาษแล้วกลิ่นอบเชยก็จะออกมาพร้อมกัน ตอนนี้กลิ่นไล่ยุงมันก็จะออกไปนะคะ ตอนนี้มันค่อยๆเผามาเรื่อยๆเรื่อยๆติดมาเรื่อยๆนะคะ ควันก็เป็นควันอ่อนๆแบบนี้ไม่เหม็นนะคะ ตอนนี้อบเชยก็ติดไฟไปแล้วครึ่งอันค่ะ ค่อยๆเหม็นไปแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการไล่ยุงแบบธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อเราด้วยนะคะ เวลาเราทำงานนะคะ เราจะปั้นไว้ที่เดียวหลายๆชิ้นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เตรียมวางไว้อย่างนี้เวลาทำงานนะคะ ยุงไม่ต้องมากวนเราเลยค่ะ แล้วกาแฟที่เราทำเอาไว้นะคะ พอปั้นครั้งแรกเสร็จแล้ว ที่เหลือเราก็ปั้นปั้นเป็นก้อนๆ เป็นแท่งๆแท่งๆเตรียมไว้แบบนี้นะคะ พอแท่งนี้หมดเราก็จุดแท่งใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีการทำค่ะ เราทำใส่จานไว้อย่างนี้เลยนะคะ ที่บ้านยุงไม่ค่อยมีเลยค่ะ สบายมาก นั่งทำงานสบายยุงไม่กัดขานะคะ